บริการส่งพัสดุ ORANGE EXPRESS ที่ร้าน The Letter Post Service ลุ้นโชคสองต่อ รับสิทธิ์ลุ้นโชคได้ง่ายๆพร้อมของรางวัลมากมาย เมื่อใช้บริการส่งพัสดุ ORANGE EXPRESS ที่ร้าน The Letter Post Service
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว The Letter Post Service วันนี้นะคะห้องส่งบรรยากาศห้องส่งของเราเปลี่ยนไปเนื่องจากนะคะ
ค่ะ
เรามาทำการไลฟ์ด้านล่างเป็นบรรยากาศของน้อง ซี เอส นะคะ Customer Service นะคะกำลังทำงานอยู่
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังนะคะขอบคุณด้านหลังของเรานะคะพี่กราฟิกนะคะอาจจะเป็นพัดลมลอยมานั่นคือภาพกราฟิกของเรานะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะค่ะจะเจอกับพวกเราเนาะเราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะ การ product นะที่ โปรเตอร์ของเรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะทุกท่านทุกทุกท่านนะคะ
อ่า
รอคอย นั่นก็คือวันนี้วันจันทร์ที่
ค่ะ
สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันที่เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกับกิจกรรมโชคสองต่อ
Orange อ่ะลืมนัดกัน <laughs> Orange Express นะคะเออ
กิจกรรมโชคสองต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน
The Letter Post Service ค่ะ
ในสัปดาห์ที่สามประจำเดือนสิงหาคมนั่นเองนะคะ
แต่ว่าเรา check sound เช็คเสียงก่อนเนาะนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับทุกท่านเลยที่เข้ามานะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายเราได้นะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะอ่าวันนี้มีเม้นต์มานะคะ ขออนุญาตอ่านนะคะ พี่บางมินนะคะ นายหัวจุกพอดีสนใจอยากเปิดทำธุรกิจขนส่งได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปหลังจากไลฟ์เสร็จนะคะสำหรับทีม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวติดต่อตอนนี้เลยนะคะใช่ค่ะ
ฝ่ายขายนะคะ เดี๋ยวติดต่อไปด้วยนะคะ ถ้าดูไลฟ์อยู่เนาะอ่ะโอเคภาพชัดเสียงชัดไหมคะ
ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะคะเนื่องจากบ้านของเรามาควบคุมหลังรายการเลยทีเดียวนะคะวันนี้พิเศษมากๆเลยเนาะเราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีอย่างที่สัญญากันไว้นะคะ
อ่า ค่ะ
กับกิจกรรมโชคสองต่อจาก ORANGE EXPRESS ที่หน้าร้าน
ค่ะ
The Letter Post Service นะคะในสัปดาห์ที่สามของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่
The Letter Post Service ค่ะ แปดเลยสิบสี่
สิบสี่ นะคะวันสุดท้ายก็คือเมื่อวานนี้และเราก็จะมาประกาศวันนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามาดูซิว่าจะเป็นพี่ๆสาขาไหนจังหวัดไหนนะคะที่จะได้รับรางวัลไปนะคะ
ค่ะ อ่านะคะ สำหรับใครนะคะที่จะได้รับรางวัลไปนะคะ ใครอย่าเพิ่งเข้ามาในไลฟ์นะคะอ่า อย่าเพิ่งเข้ามานะคะเดินเลี่ยงออกไปเลยนะคะเออนะคะเอาไม่เป็นไรค่ะเดินได้ค่ะเดินได้
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้างๆ
ภาพชัดเสียงชัดเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี เดี๋ยวขออนุญาตเล่ากติกานิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะไม่มีภาพให้เห็นเนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าหลายสาขาลูกค้าหลายท่านเนาะทักถามเข้ามาว่าทำยังไงถึงจะได้พัดลมทำยังไงถึงจะได้ทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กับร้านหน้าร้าน The Letter ของเรานะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ เดินไปใช้บริการที่หน้าร้าน
The LETTER POST Service
เลือกใช้ขนส่ง
Orange Express
อ่าเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่ใช้บริการที่หน้าร้านเนาะหน้าเคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณลูกค้าจะได้รับใบเสร็จมานะคะ ในใบเสร็จสังเกตเลยนะ หัวกระดาษจะมีชื่อสาขาแล้วก็รหัสสาขา
ใช่ค่ะ
ขยับลงมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นรหัสเลข tracking นะคะตัวนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ
รหัส ใช่
และด้านล่างสุดนะคะ จะเป็น คิว อาร์ code นะคะให้คุณลูกค้าค่ะใช้โทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้านะคะสแกน คิว อาร์ code ลงไป เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้คุณลูกค้าเลือกนะคะกับกิจกรรม เลือกกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ กิจกรรม ORANGE EXPRESS ที่หน้าร้าน The LETTER POST Service นะคะ หลังจากกดปุ่มลงไปจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และเลข tracking เลข tracking
เลขจริง
<laughs> เลข tracking เนาะ เสร็จแล้วนะคะกดปุ่มยืนยันด้านล่างนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะลุ้นรับรางวัลกับเรานั่นเองนะคะและรายชื่อทั้งหมดก็จะมารวมอยู่ในขวดโหล
ใช่ ของเรานะคะสำหรับช่วงนี้คือโชคสองต่อค่ะคุณลูกค้าได้นะคะคุณลูกค้าได้ใช่ค่ะลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะที่ลงทะเบียนร้านสาขาไหนนะคะได้พี่ๆสาขาเจ้าของสาขานั้นก็ได้ไปด้วยนะคะยกตัวอย่างพัดลมของเราค่ะพี่คะโชว์ค่ะพี่นะคะโชว์ค่ะโชว์อ่ะพัดลม
ค่ะ พี่ๆสาขาก็ได้ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือภาพกราฟิกของเรานะคะที่เราสร้างขึ้นมาอาจจะเหมือน
ใช่ค่ะอ่ะโชว์ค่ะพี่
เหมือนจริงมากๆค่ะคุณผู้ฟัง
อ่านะคะพัดลมนะคะตัวนี้เราก็จะส่งให้ฟรีเลยนะคะไม่มีค่าจัดส่งใดๆค่ะคุณลูกค้าเพียงแค่ถือบัตรประชาชนที่ตรงกับชื่อที่เราประกาศนะคะเดิน
ค่ะ ค่ะ
ทางเข้าไปรับของรางวัลที่หน้าร้านสาขาที่ส่งได้เลยค่ะ อ่ะเริ่มเลยไหมคะ
หลังจากที่ประกาศเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะหลังจากที่คุณลูกค้าได้ใบเสร็จมาเนาะอย่าเพิ่งทิ้งใบเสร็จเด็ดขาดเด็ดขาด
ค่ะ เด็ดค่ะ
นะคะในใบเสร็จนะคะตัวเลข tracking ขอเน้นย้ำซ้ำทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะรหัสกรอกให้ถูกกรอกให้ครบกรอกเสร็จแล้วทบทวนอีกครั้งถ้าสมมุติว่าทางแนนนี่เองและเนยนี่เองนะคะหลังจากในช่วงที่ขณะที่เราประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะน้องเนยพี่ก็จะก่อนประกาศชายจะมีการตรวจสอบเลข
ค่ะ ตรวจสอบ
tracking อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความถูกต้องแม่นยำนะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีการส่งของ Orange จริงหรือไม่นะคะถ้าเกิดส่งจริงจะมีรายชื่อและ
ค่ะ
ปลายทางนะคะต้นทางปลายทางให้เราดูและเราถึงจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับคุณลูกค้าและพี่สาขาที่ส่งรายชื่อลงทะเบียนเข้ามานะคะก่อนที่จะกดยืนยันเดี๋ยวเน้นย้ำซ้ำทวนแหละนะคะเลข
ใช่ค่ะ
tracking ต้องครบนะคะถ้าไม่ครบต้องขออนุญาตจับเป็นท่านถัดไปนะจะเสียดายโอกาสที่โอเคนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ารางวัลของเรามีอะไรนะคะวันนี้เราจะมาประกาศสี่รางวัลนะคะสามรางวัลแรกจะเป็นพัดลมสิบสองนิ้วนะคะและรางวัลใหญ่ของเราจะเป็นทองคำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทองคำค่ะ
นะคะก็จะเป็นสี่รางวัลนะคะโดยที่ลูกค้าได้พี่ๆสาขาก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นฝากพี่ๆสาขาประชาสัมพันธ์ให้คุณลูกค้าด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะน้องเนยพร้อมหรือยังเอ่ยสวัสดีคุณผู้ฟังนะคะทั้ง
พร้อมค่ะ
เก้าแสน คนนะคะที่กำลังดูไลฟ์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์นะคะภาพชัดเสียงชัดเสียงสะดุดตรงไหนกดหนึ่งเข้ามาให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเนาะเราจะเริ่มประกาศคนแรกเลยด้วยกันนะคะเป็นพัดลมสิบสองนิ้วนะคะรางวัลแรกจะเป็นใครเดี๋ยวน้องเนยจับเลยค่ะ
ได้ค่ะ แทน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 
โอ้ยวันนี้ดีจังเลย
เอามาค่ะพัดลมรางวัลแรกนะคะจะเป็นของพี่ๆลูกค้าจังหวัดไหนนะคะและก็เป็นพี่ๆสาขาจังหวัดไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ แทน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 
แทนแทนแท น
อ่ะไปค่ะพี่แนนเช็คเลขพัสดุกันก่อนเลย
และ รายชื่อนะคะที่ได้รับพัดลมท่านแรกของเราในสัปดาห์นี้
ค่ะ จะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราขอเช็คเลขพัสดุก่อนนะคะว่าส่งจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่งจริงนะคะหรือว่าเลขพัสดุผิดนะคะเราจะเปลี่ยนสิทธิ์ให้คนถัดไปแต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบและโอเคนะคะเช็คได้ถูกต้องรับกันไปเลยนะคะโอเค
โอเคค่ะน้องเนยนะคะหลังจากที่ตรวจสอบเลขพัสดุไปเนาะมีการจัดส่งจริงค่ะ
ค่ะ
ไปทางเนาะนครศรีธรรมราชนะคะไปกรุงเทพมหานครเนี่ยพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชร่วมลุ้นเลยเนาะว่าจะเป็นสาขาไหนและผู้โชคดีนะที่ได้รับรางวัลสิบสองนิ้วนะคะจากกิจกรรมโชคสามต่อจาก ORANGE EXPRESS ที่หน้าร้าน The Letter Post Service ท่านแรกนะคะได้แก่คุณ
คุณ
สุภาวรรณทรงศรีนะคะจากสาขา ที แอล ศูนย์ศูนย์แปดหกสองค่ะ
มาค่ะ
ขอบคุณเสียงตบมือนะคะที่ถาโถมกันเข้ามากันเลยทีเดียว
รับไปเลยนะคะรางวัลพัดลมนะคะรางวัลพัดลมของเรานะคะ
พัดลม อ่ะโชว์ให้ดูหน่อยเนี่ยนี่นะคะ
อ่า รางวัลพัดลมก็จะส่งไปถึงที่นะคะก็คือได้ทั้งคุณลูกค้าเป็นคุณสุภาวรรณนะคะและก็พี่สาขา
แล้วก็
ที แอล ศูนย์ศูนย์แปดหกสองค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอ้โหรางวัลพัดลมนะคะเอาไปคลายร้อนกันเลยนะคะไปค่ะรางวัลที่สองค่ะ
นะคะ ค่ะ
พัดลมรางวัลที่สองค่ะพี่แนนจับเลย
ขออนุญาตจับนะคะอะโคโลโลโลนิดนึง
แทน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 
อ่ะมงจะลงสาขาไหนนะคะและแน่นอนค่ะก่อนที่จะประกาศไปนะขออนุญาตตรวจสอบเลข
อ่ะใช่ ค่ะ
tracking นะคะแป๊บเดียวเนาะหนึ่งชั่วโมงนะคะ
อ่ะได้ค่ะนะคะแป๊บเดียวสองชั่วโมงไปเลยนะคะสำหรับใครที่ส่งจริงนะคะตรวจสอบและอ่าโอเคสถานะเช็คได้ก็รับกันไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
พัสดุไม่ถูกต้องนะคะตรวจสอบไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นคนถัดไปนะคะ
แทนนะคะ
แท นแทนแทน
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
แทนแทนแทนอ่านะคะไม่ต้องตื่นเต้นนะคะใจเย็นนะคะเออนะคะ
เช็คครั้งที่หนึ่ง ศูนย์สาม
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนื่องจากว่าเออไม่เคยมาไรข้างล่างเลยนะคะวันเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะคะต่อไปเดี๋ยวก็จะไปกลางถนนแล้วนะคะ
โอเค นะคะจากการตรวจสอบเลข tracking นะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะไปข้างป่านะคะ
โอเคค่ะ หลังจากตรวจสอบเลขพัสดุเนาะเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
มีการจะส่งของ Orange จริงนะคะ
ค่ะ
โดยต้นทางเนาะจากชลบุรีไป
ค่ะ ไปไหนคะ
จังหวัดระยอง
อ่าชลบุรีไประยองนะคะคุณพี่ค่ะ
ค่ะและรายชื่อผู้โชคดีนะที่ได้รับพัดลมนะคะรางวัลที่สองนะคะได้แก่คุณนิชาพัฒน์พรไพศาลศิลป์นะคะจากสาขา ที แอล ศูนย์ศูนย์เก้าหกสามค่ะ
จากที่จังหวัดชลบุรีนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณพี่นะคะ
ค่ะ นิชาพัฒน์พรไพศาลศิลป์
อ่าและคุณพี่ ที แอล ศูนย์ศูนย์นะคะ
เก้าหกสามนั่นเอง
ว้า ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับ
ค่ะอ่านเม้นนิดนึงผ่านไปสองรางวัลคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับโอ้โหล้านสองแล้วนะภาพชัดภาพชัดค่ะวันนี้สวยมากนะคะภาพกราฟิกด้านหลังของเรานะคะเป็น
รางวัลอ่า ใช่ค่ะได้รางวัลพัดลม ภาพชัดมาก
ทีมงานใหม่นะคะเหมือนจริงมากๆเลยอาจจะเป็น เอช ดี หก ดี กันเลยทีเดียวนะคะอยากร่วมลุ้นบ้างต้องทำยังไงบ้างคะอ่ะเดี๋ยวจับรางวัลเสร็จอีกครั้งหนึ่งเนาะรางวัลครั้งที่อ่ารางวัลพัดลม
ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง พัดลมอีกหนึ่งรางวัล
อ่ะเดี๋ยวเราจะแจ้งกิจกรรมเออกติกาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับคุณพี่ประภัยพันธ์รู้สึกว่าคุณพี่ประภัยพันธ์นะคะจะร่วมกิจกรรมกับของเราทุกกิจกรรมเลยทีเดียวนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่สนใจในกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้นะคะ
ได้ค่ะ อ่าได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วค่ะรางวัลพัดลมตัวสุดท้ายของเรานะคะจะเป็นสาขาไหนน้องเนยหยิบเลยค่ะ
มาค่ะนะคะใครจะเป็นผู้ได้รางวัลพัดลมรางวัลที่สามนะคะจากน้องส้ม Orange Express นะคะมามาค่ะต้องขอบคุณน้องส้มนะคะที่จัดกิจกรรมแจกให้เราแบบนี้นะให้เราแจกจุกๆทุกอาทิตย์กันเลยนะคะเอาโอเคมาค่ะตันตันแทนแทน
แต่แต่แต่
แทนแทนแทนอ่ะตื่นเต้นนะคะมาค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องขอบคุณน้องส้มนะคะที่ให้รางวัลเรามาทุกอาทิตย์เลยนะคะแต่ต้องส่งที่หน้าร้าน The Letter Post Service เท่านั้นนะคะถึงจะได้รางวัลนี้นะคะแล้วก็ร่วมลุ้นกิจกรรมกับเราไปทุกอาทิตย์กันเลยค่ะ เช็คเลขพัสดุสักครู่นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบเอ๊ะนะคะเพิ่งเคยเห็นก็อย่าลืมไปส่งน้องส้มหน้าร้าน The Letter นะคะ
และการตรวจสอบเลข tracking นะคะตรวจสอบเรียบร้อยนะมีการจะส่งของน้องส้มออเรนจริงนะคะสาขานะคะจากสาขาเลยเนาะ
ค่ะ เลยอ่าเลย
ไปศรีสะเกษนั่นเองนะคะพี่น้องชาวอีสานนะชาวเลยนะคะเตรียมลุ้นเลยนะคะว่าจะเป็น สาขาไหนนะคะและรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ได้รับพัดลม
ค่ะ
สิบสอง นิ้วรางวัลที่สามในสัปดาห์ที่สามนะคะจากกิจกรรมโชคสองต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะได้แก่คุณ
The Letter Post Service คุณ
นิตยาทาสีคำนะคะจากสาขาเที่ยวศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ค่ะ เสียงตบมือรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะเห็นด้านหลังอาจจะไม่มีอะไรจริงๆแล้วเนี่ยแฟนคลับเราเยอะมาก
ใช่ค่ะวันนี้ผู้รับชมด้านหน้าเราเกือบสี่แสนคนนะคะเขินกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ เขินมากเกรงมากเราก็เกรงมากเช่นกัน
โอ้โหขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณพี่นะคะคุณพี่นิตยาเนาะนะคะและพี่พี่
นิตยา
ที แอล ศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์จ้า นะคะ
ผ่านไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำหรับรางวัลพัดลมสามรางวัลนะคะที่ประกาศไปเนาะก็ขอแสดงความยินดีให้กับคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆสาขาที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะกลับมาเบรกนิดนึงนะคะคั่นรายการนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปรางวัลใหญ่เดี๋ยวเล่ากติกาให้คุณผู้ฟังกันหน่อยว่ากติกาทำยังไงถึงจะได้รับรางวัลพัดลมได้รับทองคำกับเราทุกๆสัปดาห์แบบนี้นะคะกติกาฟังนะง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะไปใช้บริการที่หน้าร้าน
The LETTER POST SERVICE
เลือกใช้ขนส่ง
Orange Express
อ่าเลือกใช้ขนส่ง Orange Express นะคะหลังจากที่ใช้บริการที่หน้าเคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้รับใบเสร็จมา
ค่ะ
ในใบเสร็จนะคะจะมีรหัสสาขาเลข tracking และด้านล่างสุดจะเป็น คิว อาร์ code นะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเลยค่ะสแกนปั๊บลงไปเลยนะคะจะเจอนะคะหน้าต่างให้เลือกกิจกรรมเลือกกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ
สแกน
Orange Express เสร็จแล้วนะจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะคะในในหน้าต่างนี้จะให้กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลข tracking ชื่อสาขานะคะที่คุณลูกค้าไปใช้บริการชื่อสาขาจำไม่ได้ดูตรงไหนดูที่หัวกระดาษได้เลยนะคะทั้งชื่อแล้วก็รหัสสาขาจะอยู่ในหัวกระดาษนั่นเองนะคะหลังจากนั้นกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ค่ะ
อีกครั้งนะคะตรวจสอบความถูกต้องนะคะเลข tracking ถูกต้องไหมอันนี้สำคัญมากๆถ้าเลข
ค่ะ
tracking ไม่ถูกนะคะพวกเราจับขึ้นมาปุ๊บต้องขออนุญาต
ค่ะ
ถัดให้คุณให้คนถัดไปแล้วกันนะคะเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดยืนยันนะกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยกดไม่กดยืนยันเข้ามาก็น่าตกใจอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้ว background ของเรา
โอเคค่ะหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเนาะกดยืนยันนะคะเพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จสิ้นนะคะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนของเรานั่นเองเป็นอะไรเอ่ยตัวมาสคอตของเราเหรอคะ
วันนี้เรามีมาสคอตจาก อาจจะดำนิดนึง มาสคอตถือพัดลมให้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณมาสคอตที่น่ารักของเรานะคะ
ขอหัวใจรัวให้มาสคอตของเราหน่อยจ้า อ่า เข้ามาแล้วนะคะโอเคเนาะสำหรับกติกาของเราก็ผ่านไปแล้วนะในสัปดาห์ที่สามของเรา
ค่ะ
และเรากำลังจะประกาศนะคะรางวัลใหญ่ของเรานั่นก็คือรางวัลทองคำนั่นเองลูกค้าได้พี่ๆสาขาก็ได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะคะเริ่มเลยไหมคะน้องเนย
เอาเลยไหมคะ
เริ่มเลย
เดี๋ยวเราแจกแจกรางวัลใหญ่กันเลยค่ะมาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ลงทะเบียนตามขั้นตอนนะคะก็จะได้ก็จะไม่มีรายชื่อเนาะอยู่ในโหลของเราดังนั้นนะคะใครที่ไปส่งพัสดุหน้าร้านเดอะเลเตอร์เลือกน้องส้มเลยนะคะราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้รุ้นนะคะทุกสัปดาห์กันด้วยนะคะโอ้โหถ้าเกิดเราดวงดีหน่อยเราก็ได้ทองนะคะเออดวงดีหรือไม่ดีก็ได้เหมือนเดิมนะคะเออได้ราคาถูกนะคะแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะเอามาค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาท ค่ะ ค่ะ อ่ะจับเลยค่ะน้องเนย
วันนี้เรา
ทันทะเลนแทนแทนและลูกค้านะคะ
หรือว่าเราหรือว่าเราจะให้คนข้างๆจับให้คะรางวัลทอง
เอาเอาไปให้จับหน่อยสิ
ปกติปกติเราจับตลอด แล้วอ่ะอ่ะ
เอาไปให้มัดคอร์ด
อ่ะให้มัดคอร์ดจับมาค่ะมัดคอร์ดค่ะ
ขยับได้นะคะทุกคนทักทายได้นะขยับได้นะคะ
มาค่ะอ่ะพี่แดงถือพัดลมรอค่ะเดี๋ยวให้มัดคอร์ดเราจับนะคะแทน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 เต้นก่อนค่ะถึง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 
นะคะ
อ่ามัดคอร์ดมาค่ะเอาเอาแม่นๆเด้อนะคะใครจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมัดคอร์ดของเรานะคะ เอามาค่ะ มาค่ะ นั่นเออนะคะมาแล้วค่ะไปค่ะ
กับเขาที่
พี่แนนคะเช็คเลขพัสดุค่ะว่าใครนะจะได้รางวัลทองนะคะ
ค่ะ อ้า
อ่ะมาค่ะนะคะนะคะ
ว
รางวัลใหญ่ของเรานะคะเป็นทองนะคะจากน้องส้ม Express นะคะ Orange Express ของเรานะคะที่จะมอบให้กับคุณลูกค้าที่มาส่ง Orange Express ที่หน้าร้าน The LETTER POST Service นะคะก็จะได้รับไปเลยคู่กับพี่ๆสาขาเลยค่ะ
และนะคะหลังจากที่เราตรวจสอบเลขพัสดุเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อ่า แต่ว่ายังไม่มีการส่งเข้าระบบนะคะตั้งแต่วันที่แปดอ่าแสดงว่าอาจจะเป็นรายการที่ยกเลิกนะคะนี่ค่ะยังไม่ขึ้นสถานะเนาะแล้วก็ส่งวันที่แปดเราอาจจะต้องเปลี่ยนค่ะเราจะต้องเปลี่ยนนะคะ อ่าเพราะว่ามีการส่งแต่ว่ายังไม่เข้าระบบเลยนะคะอ่าและและเพราะว่าเราอ่ะจะดึงตั้งแต่แปดถึงสิบสี่เนาะดังนั้นวันที่สิบสี่คือเมื่อวานนี้ถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าระบบเนี่ยวันที่สิบสี่เราก็โอเคอยู่แต่ว่าอันนี้ตั้งแต่วันที่แปดแสดงว่าเป็นรายการอาจจะยกเลิกหรือยังไง
ขออนุญาต
ใช่ค่ะเราอาจจะต้องขอเปลี่ยนนะคะให้คนที่ส่งจริงนะคะไปค่ะ
เดี๋ยว
เปลี่ยนใหม่ค่ะ
เนี่ยคนเนี้ยคนนี้จับทำไมเป็นแบบนี้
อ่ะ
เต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 
มาเหมือนเดิมค่ะ
เต
กลัวแล้วนะคะกลัวแล้วเอามาเดี๋ยวเราขอแขกรับเชิญหนึ่งคนค่ะมาค่ะพี่เอ เรียนเชิญค่ะอ่ะแทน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 
เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเรา
แทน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 อ่ะแทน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 
เต้นแบบเต้นแบบอิงฟ้าค่ะ
เอามาค่ะรางวัลทองคำนะคะใครจะได้นะคะขึ้นอยู่กับคนนี้แล้วอ่ะมาค่ะแทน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  อ่ะมาค่ะพี่แนนค่ะเช็คเลขพัสดุค่ะ
โอเคนะคะและ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะขอให้คุณลูกค้าคนนี้เป็นผู้โชคดีแล้วกันเนาะ
อ่ะเป็นผู้โชคดี มาค่ะเดี๋ยวขอเช็คเลขพัสดุนิดนึงนะคะอ่า
โอเคค่ะนะคะและรายชื่อนะคะเราตรวจสอบเรียบร้อยนี่โชว์ไปเลย
เห็นไหมคะ
อาจจะเห็นไม่ชัด
เห็นอยู่เนาะโอเค
ต้นทาง
นะคะ อ่าถ้าขึ้นสถานะแบบนี้นะคะแสดงว่ามีการส่งจริงนะคะเดี๋ยวเราขอขอเข้ากันนิดนึงเห็นอยู่ไหมคะ โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะเห็น <laughs> นะคะอันนี้คือส่งจริงนะคะ เพราะว่ามีสถานะนะคะคือว่าส่งจากต้นทางนะคะ บุรีรัมย์มันบอกโอ้เลยนะ
เลย เลยไปบุรีรัมย์
เลยไปบุรีรัมย์นะเลยไปบุรีรัมย์นะคะอ่ะประกาศรายชื่อได้เลยค่ะพี่แนน
และรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ได้รับทองคำจากกิจกรรมโชคสองต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะในสัปดาห์ที่สามประจำเดือนสิงหาคมได้แก่คุณ
The Letter Post Service คุณ
คุณสรัญญาพวงรัตน์นะคะจากสาขา ที แอล ศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ค่ะ
นะขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณพี่นะคะสรัญญานะคะและพี่สาขาเนาะได้ทองคู่กันเลยทองคำคู่กันเลยค่ะกับพี่ๆสาขา
สรัญญาพวงรัตน์ ค่ะ
ที แอล ศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ค่ะ โอ้โหนะคะฟังมากเดี๋ยวขอทักทายลูกค้าไหมเราจะโทรหาลูกค้านิดนึงเนาะ
ฟังเสียงคุณคุณคุณลูกค้าหน่อย
โอเคค่ะผู้โชคดีนะคะ อ่านะคะระหว่างนี้นะคะใครที่แบบชมไลฟ์เราอยู่นะคะทักทายกันมาได้เลยนะคะเราจะจะได้ไม่เหงา
ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะหรือจะคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะหรือถามกติกาอีกครั้งหนึ่งนะคะสามสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะเรา
ใช่ค่ะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
มัดคอดเหนื่อยมัดคอดเหนื่อยน้องจะงอแง
อ่า นะคะสำหรับใครที่แบบทักทายนะคะทักทายกันมาได้เลยนะคะเราจะได้ไม่เหงาเนาะเดี๋ยวขออนุญาตโทรหาคุณพี่สรัญญานะ
ค่ะ สรัญญา
คุณพี่สรัญญาพวงรัตน์นะคะ ระหว่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครได้รางวัลนะคะก็ถือบัตรประชาชนเนาะเข้าไปติดต่อที่สาขาที่ตนเองส่งได้เลยนะคะเดี๋ยวทาง The Letter จะส่งพัสดุนะคะไปที่หน้าร้านสาขาถือบัตรประชาชนเข้ามาแล้วก็ขอภาพถ่ายสวยๆหล่อๆนะคะอยู่ที่หน้าร้านสาขาส่งให้ในเพจ The Letter ได้เลยนะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราขอติดต่อติดค่ะแต่ว่ายังไม่รับนะคะ
ติดไหมเอ่ย อาจจะแบบอ่า
อ่าเดี๋ยวขอโทรวันเพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะนะคะอาจจะแบบ
ติดงาน ใช่ค่ะเป็นวันทำการด้วยอาจจะแบบไม่สะดวกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราติดต่ออีกสายหนึ่ง
นะไม่เป็นไรนะไม่รับสายไม่ใช่ว่าเราตัดสิทธิ์นะคะไม่ใช่นะคะเดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จนึงนะคะเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะติดต่อหาคุณลูกค้าแล้วก็พี่สาขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อ confirm นะคะที่อยู่เพื่อจัดของรางวัลแล้วก็ขั้นตอนในการรับรางวัลว่าต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมอะไรเพื่อไปรับรางวัลบ้างเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหาคุณลูกค้าหลังไลฟ์เสร็จนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราโทรสองสายเนาะถ้าเกิดว่าสายที่สองไม่รับเดี๋ยวเราอาจไว้ติดต่อหลังไมค์นะคะก็มอบให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อ่าสำหรับใครที่แบบเอ๊ะนะคะอยากได้รางวัลรีบๆเลยนะคะเรายังมีอีก
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของ
โอเคค่ะนะคะสองสายนะคะแล้วนะคะอาจจะทำงานอยู่นะคะอาจจะทำงานเพราะว่าวันนี้วันจันทร์เนาะวันทำการนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราโทรหาภายหลังนะคะช่วงเย็นก็ได้เนาะแล้วก็
โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะส่งของรางวัลไปให้เช่นเดิมค่ะ โอ้โหวันนี้ครบทุกรางวัลค่ะพี่แนนนะคะ
ก็ ค่ะ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะในการประกาศนะคะผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรมโชคส่งต่อจาก ORANGE EXPRESS ที่หน้าร้าน The Letter Post Service
The Letter Post Service
ครบทุกรางวัลแล้วนะคะในสัปดาห์ที่สามสำหรับคุณลูกค้าท่านใด
สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะอ่าที่แบบสนใจนะคะแบบอยากเปิดหน้าร้านนะคะหรือนะคะอยากจะทำในส่วนของอ่าลงทะเบียนนะคะอยากจะแบบมีแฟรนไชส์เป็นของตัวเองนะคะมีข้อแนะนำอะไรคุณลูกค้าไหม
ค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจอยากมีหน้าร้านอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะวันนี้นะ The Letter Post Service นะคะมีรูปแบบการลงทุนให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยทั้งโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่หน้าเพจ Facebook ของเรานะคะพิมพ์ภาษาอังกฤษ The Letter Post Service นะคะพิมพ์ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะจะจะเจอกับพวกเราหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะมากมากมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวนะคะจะสลับปรับเปลี่ยนขึ้นมาพูดคุยทักทายคุณผู้ฟังแบบนี้เป็นประจำเช่นเคย
ใช่ค่ะ
นะคะในรูปแบบการลงทุนของเรามีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ หกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หกหมื่นห้าพัน และ สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยทุกรูปแบบของเรามีเครดิตเติมเข้าระบบมีประกัน พี เอ ให้ด้วยมีเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหลังบ้านให้นะคะสัญญาหมดทำยังไงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยว
โอ้
เราจะจัดการให้ทุก อย่างเลย
ใช่ค่ะ
นะคะทุกรูปแบบสนใจรูปแบบไหนนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะเข้ามาได้ที่ทั้งหน้าเพจ Facebook ของเราหรือจะแอดไลน์นะคะ The Letter Post พิมพ์ The Letter Post อย่าลืมเติมแอดด้านหน้าหรือนะคะหมายเลขติดต่อนะคะอยากฟังเสียงเพราะๆเสียงหวานๆจากหนุ่มหล่อสาวสวยของพวกเรานะคะติดต่อเข้ามาได้ที่
แอดด้านหน้า
ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หนึ่งไม่ ติดลงท้ายด้วยสองและหนึ่ง สามได้ทั้งสามเบอร์เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่หนุ่มหล่อสาวสวยรอรับสายให้คำแนะนำขั้นตอนการเปิดร้านต่างๆอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะโทรศัพท์ไม่มีตังค์พิมพ์เบอร์มาเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราโทรหาเลยนะคะเดี๋ยวให้ข้อมูลครบเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะของเรามีแบบเอ๊ะสำหรับใครที่แบบพี่อยากเปิด สองแสนห้าหมื่น แต่พี่อยากได้แบบผ่อนได้ไหมได้นะคะเรามีนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งในส่วนของเงื่อนไขรายละเอียดเอกสารให้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ตัวตัวนี้ก็ติดต่อกลับมาปรึกษากับเราได้ก่อนนะคะปรึกษาก่อนได้เลยค่ะนะคะสำหรับใครสนใจอยากจะเปิดร้านนะคะอยากมีธุรกิจแฟรนไชส์นะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะช่วงท้ายเนาะก่อนจากกันไปนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็หัวใจรัวๆนะคะที่ส่งกันเข้ามากับเรานะคะแล้วก็คอมเมนต์นะคะคุณปังมินนายหัวจุกนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็พี่ๆเจ้าของสาขาทุกสาขานะคะที่ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้นะคะยังไงก็ฝากใช้บริการที่หน้าร้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
The Letter Post Service ด้วยนะคะส่งง่ายส่งไวราคาสบายกระเป๋าแถมยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลกับพวกเรานะคะแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยยังไงก็ฝากใช้บริการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากส่งพัสดุก็มีบริการเสริมครบจบที่หน้าร้าน The Letter เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นประกัน
ค่ะ
อ่าชำระบิลนะคะพรบนะคะหรืออื่นๆอีกมากมายนะคะก็ฝากใช้บริการเนาะที่หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
The Letter Post ด้วยค่ะพี่ๆสาขาทุกท่านรอให้บริการทั่วประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจากกันไปเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้มาในช่วง The Letter News ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีลูกค้าที่ได้ทองใช่ไหมคะเช็คในระบบแล้วทีนี้เนี่ยลูกค้ามาส่งแค่ชิ้นเดียวลูกค้ามาส่งแค่ชิ้นเดียว ให้ลูกค้าสแกนตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ลูกค้าก็สแกน
ค่ะ อ่า
สแกนเข้าไปแล้วทีนี้ตรวจสอบน้องที่อยู่สาขาใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เมืองไทยลิสซิ่งนะคะมาส่ง
ค่ะ
สองสองชิ้นก็ได้ทอง
ได้ทองเลย
ใช่ค่ะ
ก็เดินข้ามมาเอาเลยใช่ไหมคะอ๋ออยู่ตรง
ไปแจ้งมาแล้วก็รบกวนนิดนึงมารับทองหน่อย
แล้วลูกค้าเป็นไงคะดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะเขาบอกว่าเขาไม่เคยได้เลยนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ลุ้นโชคมา
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นพัดลมลูกค้ารอมารับนะคะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหอันนี้คือแบบติดชื่ออย่างเรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้ารอมารับอยู่สองท่าน ค่ะตอนนี้ยังไม่สะดวกมาแต่ว่าเราแจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็นำแค่บัตรประชาชนนะคะแล้วก็มารับที่สาขาได้เลย ก็คือลูกค้ามาส่ง ส่งเรื่อยๆนะคะในส่วนของ ORANGE EXPRESS
ค่ะ
ถูกด้วย แล้วก็บริการการจะส่งรวดเร็ว ก็สาขาสาวัตถีนะคะก็ตรงนี้ในส่วนของนี้ส่งในส่วนของ ORANGE EXPRESS นะคะจะมีในส่วนของลุ้นพัดลมลุ้นทองทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งสิบเก้าบาทเราก็สามารถลุ้นได้นะคะ
ว้าว
<laughs> แต่ว่ายิ่งส่งเยอะเราก็ได้ลุ้นเยอะนะคะ
ได้จริงใช่ไหมคะ
ได้จริงค่ะแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ